If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ วันนี้แล้วก็อ่ามาอยู่กับค่ำคืนแห่งแสนหวานแห่งกาก็คือค่ำคืนของค็อกเทลนั่นแหละเออน้องสาวสุดเซ็กซี่ของเรา เพราะว่า มีคนบอกว่าเกมนี้มันมานะท่านผู้ชมค็อกเทลมาแต่เลยเฮียเออ เฮ้ยอาการเป็นยังไงบ้าง พอดีว่าขออนุญาตเลยเมื่อกี้กูกำลังขับถ่ายอยู่นะครับผม <laughs> ก็รีบมาอ่าอย่างเร่งรีบ เร่งรีบจัดกันเลย ก็เป็นว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาเวลาพูดคุยกันในกลุ่มแบบนี้เลยนะครับผมก็ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะผมก็แคปขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเกมไหนมาไม่มาก็มีบอกกันนะครับท่านผู้ชม ก็เหมือนเดิมเลยคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นตาม นะ ดูความบันเทิงเท่านั้น <coughs> มาดูกันดีกว่าครับผมที่น้อง พี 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 เขาบอกนะครับผมว่ามันจะแตกจริงหรือไม่ก็มาดูกันได้เลย อ่ะก็พกมาห้าร้อยนะท่านผู้ชมแล้วก็มีร่องรอยจากคลิปที่แล้วนะอือหือก็เรียกว่าขิงอะร่องรอยแห่งการขิงข่าตะไคร้ ก็ขออนุญาตเลยแล้วกัน อ่ะไป สิบหมุนกันก่อนเลย หวังว่ามันจะมาที่น้องเขาบอกนะครับผมสาธุเก้าเก้าเก้ากันเลยทีเดียวเชียว <coughs> ก็กำลังอ่าเขาเรียกว่ากำลังขับถ่ายอยู่นะโอ้โหรีบวิ่งมาเลยกูล้างแทบไม่ทันล้างวานแทบไม่ทันนะครับผมโอ้โหแล้วมาสมคำล่ำลืออื้อหืออาหารนะครับผมยกขาไปหนึ่งทีท่านผู้ชม โอ้โหแล้วมันของจริงของจริงอันนี้ของจริง เอาเรื่องเหรอเอาเรื่องเหรอน้องพีน้องพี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 นะครับอยู่ตั้งอยู่กลุ่มมานานนมและนมนานยังไม่รู้ชื่อมันเลย <laughs> แต่ว่าเออน้องนี่เขาแตกแบบแตกบ่อยมากนะครับท่านผู้ชม แล้วลองแบบอ่ะเชื่อเขานะครับผมเพราะเขาเซียนจริงๆ เซียนปะกูอีกนะเนี่ยบางที ไปสิบสองทีเพิ่มไปหนึ่งทีสองทีสามทีแล้วก็โอเคเพื่อนโอเคเพื่อนโอเคไอ้ยังไงต่อโอ้โหโอ้ my god มาแล้วท่านผู้ชมวายมา ถึงจะคูณน้อยนิดแต่ก็อ่ายังมีดีที่ได้แต่โอ้โหแล้วโอเคเต็มจอน้ำมะนาวเต็มจออีกหนึ่งทีห้าร้อยเจ็ดโอ้ห้าร้อยเจ็ดทุยห้าร้อยสี่เจ็ดโอ้โห แชมเปญราดหน้ากันเลยแคปไปให้เขาดูก่อนว่าอ่ามันมาจริงๆนะครับผม เออแล้วน้องเขาแบบโอ้โหของจริงของจริงอันนี้ เนี่ยแหละนะครับผมข้อดีของกลุ่มเรานะพูดคุยกันเมาเมามันน้ำมันมือจะไม่ต้องทนเหงาเปล่าเปลี่ยวใจคนเดียวนะครับผม ไป พระเพลีย พระพระพวกเพลียพวกเพลียมีอะไรโผล่มามั่งวันนี้ แล้วคีย์บอร์ดกูก็ดังจิบห้อยเลยนะกดทีดังป๊อกดังแป๊กเข้าหูฟังเข้าไมค์ก็ขออภัยกันด้วย อีกสิบหมุนแล้วกันมา โชะไปน้ำมะนาวแค่เจ็บคอแล้วโอ้โห อย่าบอกว่ามาแบบอ่าเป็นยมๆเป็นยุมๆ เออ มาทันหรือเปล่าไม่รู้นะหวานกำลังนั่งในห้องน้ำบายใจอยู่นะครับผม หวานยังไม่ได้ล้างจังหวะนี้โอ้ my god โอเคมารัวๆเพื่อน เฮ้ย เลยสามหมุนเลยสามหมุนนะผม ล้างหน้ากระดงหน้ากระดานหน้ากระดานกันไปโอ้โหหนึ่งจุดสองศูนย์สตางค์ก็มาโอ้มาทำไมถามจริงฮัลโหล ไม่ถอนหายใจนะเลย อืมเป็นที่สิบเลยป่ะเพื่อนยาวๆกันยาวๆกันเราต้องแบบหยอดน้ำเข้าท่วมให้ถูกจังหวะให้ตรงจังหวะนะผม พายกระซิบมาแบบนี้มันต้องมีแตกมีแตกมีไหมเพื่อนโอ้โหคูณสี่เข้าไปสวยงามสวยงาม แล้วก็ลูกเคมาอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปังเข้าไปเออให้มันได้ปัดนั้นแหละเพื่อนเอยแล้วเออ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 เลยนะผมยกขาไปอีกหนึ่งทีห้าร้อยสิบ สุดจริงสุดจริงมาขออนุญาตเลยหยอดเลยละกันนะผมขออนุญาตถ้าเราหยอดถูกจังหวะมันจะมานะ <laughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้มาขอลองสักหน่อยสักไม่กี่หมุนแล้วกัน อ่าเพราะมันมันมันหนักหนาสากันเหมือนกันนะเบ็ดร้อยเนี่ย หวังว่าจะมาปื๊ด โอ้โหลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเยี่ยวเล็ดกันเลย ปัง โอ้ยังยัง เอ้ยสวยโอ้โหแล้วมาครับผมหยอดติดเฉยท่านผู้ชม สองเก้าอ่ะเออยกขาไปหนึ่งทีนี่แหละครับผมเขาเรียกว่าการเล่นแบบฉาบฉวยแล้วก็ฉวยฉาบ อุ้ยสี่เคแล้วขนลุกเลยสองร้อยแล้วละกันนะครับเป็นการเล่นแบบเลิศเลินนะ <laughs> เลินจริงเออ แล้วมันมาไง ขอรัวๆเลยรัวๆเลย ถ้าขึ้นฟรีนะ ถ้าขึ้นนะบอกเลยว่าบันเทิงบันเทิงจริง เฮ้ย อ่ะโอเคไม่มารู้เรื่อง ไปสองร้อยต้องพึ่งใบบุญแล้วแหละจังหวะนี้บุญมันต้องถึงจริงๆถึงจะแตกปังเออรู้เรื่องโอ้ยสวยมีคอมโบต่อแล้วผมแล้วก็จังหวะนี้บางเข้าไปลูกเจมาท่านผู้ชม โอ้โหเรื่อยๆเรียงๆกันเลยนะ เก็บทุกเม็ดจริงๆโอ้โหรอบดึกน่ากลัวเลยนะท่านผู้ชม <coughs> เวลามันไหลเนี่ยไหลโหดโคตรมีกันเลย ปั๊บเข้าไปหนึ่งทีน้ำมะนาวแกเจ็บคอนะผมแล้วก็มี scatter สามตัวรอคอยกันอยู่แล้วจังหวะนี้กว่ามาแน่นอนนะดูจากทรงแล้วโอเคสมบูรณ์ปากแบบท่านผู้ชม bet สองร้อยนะขึ้นฟรีนะโอ้โหเหลือเก้าร้อยพอดีคิดว่าจะจะขิดแล้วจังหวะนี้ไม่ขิดนะครับผมอู้หูแล้วมาเต็มจอสามพันสองนะครับโอ้ my god คือเน้น bet สูงไง คือมันมาทีนึงคือหน้าสั่นหน้ายู่กันเลยท่านผู้ชมจริงๆอ่ะเออเฮียชอบเล่น bet สูงแบบนี้แหละเป็นการหยอดน้ำข้าวต้มโอ้โหแล้วมันเต็มจอเลยน้ำมะนงน้ำมะนาวอ่ะเพื่อน โอ้โหยกขาไปอีกแล้วรอบนี้คือโชว์กันแบบบลาฮืนลาบลาฮึมกันเลยน้องเขาทรงท่านั้นเฮียแพ้จริงนะบอกเลย <laughs> เฮียนี่โรคจิตเหมือนกันนะเนี่ยไป สามหมุนสุดท้ายท้ายที่สุดหรือไม่นะผมมันจะแถมให้หรือเปล่า โอเค คือจบสวยจัดเลยนะ ห้า นาทีเองนะท่านผู้ชม ห้า นาที สิบเค ครับ แล้วคือมันไหลแบบไหลจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกออกมาหมุนกันเลยทีเดียวเชียวจังหวะนี้นะผม สิบเอ็ดเค นะครับ โอ้โห แคปโชว์แป๊บหนึ่ง แล้วมันมานะน้อง พี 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 นะผม โอ้โห กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งยวดและยวดยาบกันเลยกับคลิปนี้นะผม โอ้โห ก็ใครที่อยากกีมีอ่ะทุยกามีว่ะ มีเกมไหนดีๆ มาแนะนำได้เลยนะครับเข้าพูดคุยกับเฮียได้ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้เฮียก็ขอล่ำลากันไปก่อนนะครับผมนะ ใครชอบกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรรอชมกันได้เลยนะครับผม ไปแล้วคงไม่ไหวแล้วง่วงเหลือเกิน